เปิดหัวอกแม่ลำยอง รู้สึกยังไงหลังลูกชายเตรียมเป็นไอดอล หลังกระแสก่อนหน้านี้ที่ยอร์ช ยงศิลป์ เตรียมตัวเป็นไอดอลไทยคนใหม่ในวงการเคป๊อป และยังเป็นหนึ่งเมมเบอร์จากกลุ่มเด็กฝึก Trainee A ภายใต้การดูแลของ Bighit Entertainment ที่มีแพลนจะเดบิวต์ในปีนี้ ซึ่งเหล่าแม่ๆชาวไทยต่างก็ประกาศพร้อมซัพพอร์ตเต็มที่ พร้อมตั้งชื่อด้อมรอไว้แล้ว ด้อมลำยอง และออกมาโพสต์ชวนเชิญเป็นเสียงเดียวกันว่าหากมีคอนเสิร์ตหรืองานมีตติ้งให้แต่งชุดไทยในละครทองเนื้อเก้าเป็นอีลำยองไปร่วมงาน ล่าสุดแม่ลำยองของไอ้วันเฉลิมตัวจริงอย่างสาวนุ่นวรนุช ไปเปิดใจพูดถึงเรื่องนี้ในรายการสามแซ่บว่า ก็เป็นน้องๆคนไทยตั้งให้ แล้วคนก็จะพูดถึงกันว่า นี่ไง เลี้ยงลูกเหมือนลำยอง ลูกถึงได้อย่างนี้ หัวเราะ เป็นเรื่องที่เขาสนุกกัน แล้วเราก็รักเด็กคนนี้ด้วยตั้งแต่ตอนเล่นละคร พอเขาเป็นเด็กไทยที่ได้ไปเดบิวต์เราก็อยากสนับสนุนค่ะ